โดเรมอนตอนวงแหวนพระเจ้า
เฮ้ยโนบิตะ
โนบิตะ โนบิตะ
อะไรหรอ
พวกเรากำลังจะมาเล่นเบสบอลกันน่ะ
ก็เลยจะให้นาย
ได้สิ วันนี้ไม่มีธุระอากาศก็ดี
ช่วยเอากระเป๋านี่ไปเก็บที่บ้านให้หน่อยนะนี่
เอ้ย ทำไมฉันต้อง
ได้ใช่ไหมตอนกลับแวะให้หน่อยก็แล้วกันนะ
นายบอกไม่มีธุระใช่ไหม
โอ้ย เฮ้ยอะไรกันฉันนี่ใช้ง่ายจริงๆเลย นี่เธอรู้จักบ้านซันเนโอะใช่ไหมเอานี่ไปให้หน่อยดิ โอ้
แย่
โห เฮ้ย เอ้านั่นมันมุกของใจแอนนี่นะนี่แอบหนีออกมาแล้วสิไม่ได้นะรู้ไหมเอานี่กลับไปบ้านหน่อยด้วย ไปเลย ฮะ
บอกไปผลเหรอ
ไม่ได้ก็ไม่ได้สิไม่ได้บังคับสักหน่อยนี่ต้องแห่ด้วยเยอะบายบาย
ทำไมโนบิตะนี่เด็กกลับมาช้าผิดปกตินะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ต้องตามอยู่เรื่อยเลย อ้าวอยู่นี่เองทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะฮะโนบิตะ อ้าวโนบิตะ ยืนซึมเลยฮะ อ้าว น้ำตาไหล เจ๋ยเอ๋ยอะไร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 ก็แล้วปะทอเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ช่วงนี้นะจะรู้สึกแย่มากเลยอะ
อ้าวเหรอ
ใครจะพูดอะไรฉันก็ทำตามแต่ว่ากลับไม่มีใครทำตามที่ฉันพูดเลยอะ ทำไมล่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมฉันต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ด้วย
เฮ้ยน้อยเนื้อต่ำใจซะแล้วคิดมากนะ
ถ้าเป็นแบบนี้ไปโดดน้ำเลยดีกว่า
ใจเอ้ยอะไรอะไรอย่าคิดอะไรบ้าๆแบบนั้นอย่าทำนะ
ก็เคยคิดแต่ว่ายน้ำไม่เป็นฉันก็เลยไม่ทำมาสิ
ไม่ดีนะเอ้ย ใจ โถ่เอ้ยเอ้
เอา
ยเอ้ย
ตกลงไปเลย
แปลว่าถ้าทุกคนทำตามที่นายพูดก็ดีสินะใช่ไหม
ก็นั่นนะสิ
ถ้าอย่างนั้นเอานี่เลย วงแหวนพระเจ้า
ฮะนั่นมันอะไรอะ
ฮ่าถ้าใส่เจ้านี่เข้าไปนะทุกคนก็จะทำตามที่นายพูดไง
จริงเหรอ
ไม่ว่าจะพูดอะไรคนก็จะได้ยินเหมือนเป็นคำพูดของพระเจ้าเลย
โอ้ลองใช้กันเถอะ
น่าสนเนี่ยมา
นี่โดเรมอน
ฮะ
มีกลีบดอกไม้ มีควันสีม่วงด้วย
ฮะเห็นมาเห็นมา
แบบว่าให้อารมณ์เหมือนกลายเป็นพระเจ้าเลยอะ
ครับท่านโนบิตะเรียกกระผมหรือขอรับมีอะไรเหรอขอรับบอกมาเลยขอรับ
อะ ถ้างั้น เอากระเป๋านี่ไปให้ที่บ้านเสนโอกใจแอนให้หน่อยสิ
โอ้โห ด้วยความยินดีอย่างยิ่งขอรับ <laughs> กระผมโดเรมอนไม่เคยรู้สึกยินดีอะไรเยี่ยงนี้มาก่อนเลยถ้าอย่างนั้นกระผมขอตัวไปก่อนนะขอรับจะไปแล้วครับ ไปละ
ดูทำเขาสิแบบนี้มันเวอร์ชะมัดเลย ตั้งใจทำหรือเปล่าเนี่ย กลับมาแล้วครับ
โนบิตะมัวแต่ไปแวะทะเลถลายที่ไหนมาฮะ
ก็ขอโทษครับ
พูดว่าขอโทษช่างน่าปลื้มใจจริงๆ
คือผมว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
กรุณาพูดอีกเยอะๆสิคะ
ถ้าอย่างนั้นช่วยทำการบ้านให้หน่อยนะกันครับ
ค่ะ ลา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  ลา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  เนาะท่านโนบิตะ ท่านโนบิตะสั่งให้ทำการบ้าน เฮ้ยงานนี้สบายมากค่ะชิวๆเลยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมแม่ต้องมานั่งทำการบ้านด้วยล่ะ
ก็บอกว่าจะทำให้ก็เลยขอให้ทำนะสิครับ
อย่างนั้นน่ะเหรองั้นจะทำด้วยความยินดีเลยนะคะ แปลกจังว่ายังไงมันก็แปลกแปลกจริงๆเลยฮะ
สุดยอดวงแหวนพระเจ้าที่ใช้ได้ผลจริงๆ แค่นี้นะทุกคนก็ทำตามที่ฉันบอกแล้วสิ
เฮ้ย เฮ้ยถ้าเป็นโนบิตะแล้วก็เฮ้ยไปเอาวงแหวนพระเจ้าคืนมาดีกว่า
โดเรมอน โดเรมอน
ฮะ โนบิตะ เอาวงแหวนพระเจ้าคืนมานะ
ไม่ให้หรอก
เจ๋ยฮะโธ่ถ้าเป็นแบบนี้นายจะต้องทำให้เรื่องมันวุ่นวายขึ้นมาแน่ๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอามา
ช่วยด้วย
ได้ไงดูสิเห็นป่ะ ได้เรื่องอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าโอ้ยอย่าเอ้ยเจ็บนะเอ้ย
ฮะเดี๋ยวอะไรเอ้า ได้ผลกับหมาด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ย
ขอมือหน่อยจ้ะ
เอ้ย
หวัดดีจ้ะ หมุนตัว
เหมียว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 
เร็วขึ้นอีกนิด
เหมียวเหมียวอย่าตามมาไม่ต้องนะไม่อยากเล่น
เร็วขึ้นอีก
เหมียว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 
เอาละพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอได้
เหมียว
หมุนตัว
เหมียวเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวอย่านะเหมียวเหมียวอย่าตามมาไม่ต้องนะไม่อยากเล่นด้วยเหมียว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 
เร็วขึ้นอีกนิด เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก เอาละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอได้
เหมียว โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ย
โอ้ทำตามจริงๆด้วยอ่ะ
เย้ไปแล้วไปแล้ว
โถ่เอ้ยทำอะไรอยู่แล้วรีบๆคว้างมันสิเร็วสิโอ้โห
ไหนลองดูหน่อยดีกว่าเอาล่ะฉันจะเล่นด้วยนะ
ว่าไงนะกระจอกอย่างนายจะมาทำอดเบ่งทำมาเป็นโอเออะอาโอจากหน้ายักษ์กลายเป็นหน้าคนโอ้เชิญเลยครับท่านครับเล่นแทนผมเลยนะครับท่านครับเชิญครับเอาเลยครับเชิญเลยครับท่านครับเอาเต็มที่เลยนะครับท่านครับ
ได้
อ้าวแอนถ้าให้โดนไปแต่เล่นด้วยต้องแพ้แน่ๆเลยนะ
เงียบไปเลยนะท่านโนบิตะอุตส่าห์บอกว่าจะกรุณาเล่นด้วยแล้วนะ
แต่ว่านะ ได้ จะรับไอ้นี่ได้หรือเปล่าเอาละอาชะ
ลูกนี้เจ๋งจริงๆ
เนี่ยดูดิเห็นป่ะ
ก็นายขว้างมาแบบรับไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ใช่แล้วล่ะครับโอ้โหจากหน้าประทับใจจริงๆน้ำตากระฉูดค่ะ
ฉันน่ะชอบที่จะเป็นพัตเตอร์มากกว่า
เชิญครับเชิญครับพี่แต่ว่าตอนพูดแล้วมีหมอกคลุมด้วยเนี่ยทำให้เล่นลำบากมากเลยนะครับพี่
ครับ ชโยท่านโนบิตะจะตีพวกเราแล้ว
เริ่มแล้วนะ อาโช
ยืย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 โอ้ยซาเดโอนี่เก่งจริงๆเลย
โอ้ขอบพระคุณมากครับที่ชมน้ำตากระฉูดอีกแล้ว
ก็ลูกบอลมันเคลื่อนที่ก็เลยตีไม่ได้ดิ
โอ้ไม่เป็นไรสุดยอดจริงๆครับ
โอ้ท่านโนบิตะขอโฮมรันด้วยนะครับ
เอาเลยนะครับ
เลย
โอ
เอา
้
เมื่อกี้นี่ล้อเล่นนะ
วืด
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เอา
โอ
โฮม้รันสินะเนี่ย
โอ้ใช่ครับ
ชโย
เป็นโฮมรันคนยืนครบเบสซาโยนาระกลับได้ใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
เก่งมากครับ เยี่ยมเลย
ไม่ได้เรื่อง
อ้าว
ทุกคนเลิกเล่นเบสบอลซะ
ได้ครับเลิกเล่นครับเลิกเล่นครับเลิกเล่นแล้วครับไปเล่นแล้วครับ เลิกเล่นแล้วครับ
เอ๊ะ
ชิสุกะก็มาด้วยสิ
ค่ะแน่นอนค่ะแน่นอนเลยค่ะ ฉันน่าจะอยู่ข้างๆท่านโนบิตะตลอดไปเลยค่ะ
เชิญเลย
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยท่านโนบิตะ เชิญเลยครับเชิญ
ไม่มีของว่างเลยเหรอ
รับประทานได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญครับผลไม้
เชิญเลย
เชิญเลยครับ
เชิญเลย
เชิญเลยครับท่านโนบิตะ เชิญเลยครับท่านโนบิตะ
อะไรกันเนี่ยเจ้าโนบิตะไปไหนแล้วนะเนี่ย ยังไงก็ต้องเอาวงแหวนพระเจ้าคืนมาให้ได้เลย เอ้ยนั่นมัน โอ้โห
กา กาดูกา กา
นี่ทุกคน สีของอีกาคือสีขาวใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสีขาวล้วนเลยล่ะครับ
สีขาวครับ สีขาวครับ
ขาว
สีขาวครับ
พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกสินะ
แน่นอนครับพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกครับแน่นอนครับ
ขึ้นทางตะวันตก
ขึ้นทางตะวันตก
ขึ้น
ฉันนั้นหล่อที่สุดในโลกใช่ไหม
ขึ้นทางตะวันตก
ฮะ
ใช่โนบิตะหล่อที่สุดในโลกโนบิตะหล่อที่สุดในโลก
ท่านโนบิตะครับหล่อที่สุดในโลก นี่เดี๋ยวก่อนนะบอกแล้วว่าอย่าทำวุ่นวาย
จัดการสิ
ได้เลย
เอ้ยอะไรแล้วเอ้ยอย่านะอย่าเข้ามาอีกาเอ้ยอีกาเอ้ยอย่า
เอ้ย ใครๆก็ต้องฟังฉันพูดหยุดไม่ได้จริงๆเลย
ใช่ว้าวว้าวว้าว ช่างน่าประทับใจจริงๆเลยครับ
โนบิตะ
ท่านโนบิตะ
โนบิตะ
โนบิตะ
ท่านโนบิตะ ฮะ
อ๋อ
ใครขี่หลังฉันอยู่เนี่ย
ตาย ตายแน่
โนบิตะ แก ขี่หลังฉันเหรอเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแก อย่าหนีนะหนอนบังอาจขี่หลังฉัน
เดี๋ยว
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 หยุดนะ
ก่อนเดี๋ยวไล่ตามมา
บอกให้หยุด
หยุด หยุดก่อนสิเอามาคืนมาเอาคืนมา เอ้ยเอ็งคืนมานี่ เอ้ยอย่า
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
วงแหวนพระเจ้า
ขอบคุณนะครับ
เอา มาดิ
ครับครับครับ
หวัดดี
แบบนี้สนุกมากเลยนะครับ
โอ้สนุกอะไรแล้วมันเรื่องยุ่งแล้วสิ
ดูดิดูดิดูดิดู
<laughs> ยุ่งเลย
จากให้ด้วยความยินดีเลยนะครับโอ้ยช่างน่าประทับใจจริงๆเลยครับโอ้สนุกครับสนุกครับแบบนี้สนุกครับท่านมุคุครับสนุกจริงๆเลยครับ
ดิดูดิ เออเก่งว่าเก่งเก่ง
ท่านมุคุครับสุดยอดเลยครับ สนุก
ดูให้หมาขี่หลังด้วยดูดูดู